สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนที่เข้ารับชมคลิปและชมโฆษณาไปด้วยนะครับพี่น้อง มาเช็คอิน สวนลุมพินีอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องมา ตามรอบเวลานัดหมายครับ คิว เวลายังมีพอเหลืออยู่นะครับเรามานั่งเล่นอยู่สวนลุมพินี เสียก่อนจะเดินทางข้ามไปที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ มาตามรอบเวลานัดหมายนะครับพี่น้องมาถ่ายทอดถ่ายทำ ถ่าย จระเข้สวนลุมพินี สู่สายตาพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับพี่น้อง ครับ ท่านนอนเหรอครับ โอ้โห นู่น ตัวนั้นชูหัวอยู่ครับพี่น้อง มีนกกระยางขาวมารอ จอบ หาอาหารโอ้โหปลาพี่น้องปลาชะโด ดู พี่น้องปลาชะโดตัวใหญ่มาก ดูดิ นอนตากแดดครับพี่น้อง นอนตากแดดอยู่นะครับ หางกระดิกแล้วหางกระดิกแล้ว รถไฟมาพี่น้องรถไฟมา รถไฟรถไฟ กระยางขาว หาอยู่หากินนะครับพี่น้องหากินหอยเชอรี่หรือหาปลา ตัวเล็กๆอ่ะพี่น้องดูดิมานะเห็นไหม โอ้โห โน่เห็นแล้ว นกกระยางขาวนะครับพี่น้อง นกธรรมชาตินะเขาไม่รู้เขาหากินอะไรกันอยู่ จระเข้นอนเวรครับพี่น้องจระเข้นอนเวรโอ้โหพี่น้อง จระเข้นอนเวรนะครับ นกก็หา อยู่หากินตามธรรมชาตินะไม่รู้เขากินอะไรก็ไม่รู้ นะ จระเข้นี่นอนอย่างเดียวครับไม่สนใจ อะไรทั้งสิ้นเลยนะนู่นนกอะไรกินอะไรไม่รู้ นะ น้องแมว นะ กินปลาทู แมวสวนลุมพินีนะ กินปลาทูครับพี่น้อง ดูพี่น้องประชาชน มาวิ่งออกกำลังกายที่ สวนลุมพินีนะครับ พี่น้องยามเช้าๆสายๆหน่อยครับ วันนี้ผมมา ตามรอบเวลานัดหมายครับ มาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ ตามรอบเวลานัดหมายนะครับ รอบเวลา ทำการตรวจเวลา 10 ถึง 11 ครับ ยังไม่ถึงเวลาก็มาถ่ายคลิปสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องให้รับชมกันก่อนนะครับ พี่น้องนะเช้าๆนี้ที่สวนลุมพินีนะครับ ชมดอกไม้สวยงามที่สวนลุมพินีนะครับ พี่น้องไม่รู้ดอกอะไรครับ สวยงามจริงๆครับ ไม่รู้ดอกอะไรครับ สวยงามจริงๆนะ ที่สวนลุมพินีนะครับ พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ครับพี่น้อง จระเข้สวนลุมพินีครับ นอนอย่างเดียวนะครับดูดิ บรรยากาศนอนเวรนะครับจระเข้นอนเวรนะครับ ที่สวนลุมพินีนะครับ นะ ท่านครับ โอ้โหนอนสบายเลยนะครับ ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ท่าน ตาดน้ำพุที่สวนลุมพินีนะครับ พี่น้อง โอ้สวยงามจริงๆบรรยากาศยามเช้าๆสายๆนะครับ ที่สวนลุมพินีนะครับ พี่น้อง แสงแดดเจิดจ้าเลยครับ ที่สวนลุมพินี ป่าธรรมชาติที่สวนลุมพินีนะครับปลาตะเพียนมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยโอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับพี่น้องดูดิ โอ้โห อุ้ยจระเข้มาพี่น้องนู่น จระเข้ก็ ถ้าตัวใหญ่เขาก็หากินปูกินปลาอยู่นี่นะพี่น้องดูดิตัวจระเข้นะ โอ้ชะโด ปลาชะโดพี่น้อง โอ้โห ปลาตะเพียน ตัวใหญ่มากเลยครับพี่น้องบรรยากาศธรรมชาติสวนลุมพินีนะครับ แสงแดดเจิดจ้าเลยครับ ชมน้ำพุธรรมชาติที่สวนลุมพินีนะครับ พี่น้องโอ้บรรยากาศ ยามเช้าๆสายๆครับพี่น้องปลาเยอะจริงๆนะ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปขอบคุณที่รับชมโฆษณาไปด้วยนะครับ พี่น้องสวัสดีครับจุ๊บๆบ๊ายบาย